พระ ขอคุยหน่อยได้ไหม
ได้ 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 มีอะไร
ว่าจะขอเลขบัญชีธนาคารของพระหน่อยได้ไหม
ได้ ว่าแต่จะทำอะไรอะ
จะเอาไปเล่นเกม
เกมอะไร
เกมที่ได้เงินเยอะ
ๆ อ๋อ แล้วมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค งั้นก็ได้
ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสอนฮะ วิธีหาเงินง่ายๆ
ได้ เราชอบเลยแบบนี้ หาเงินง่ายแบบนี้ชอบเลย จะไป ได้
Winner.
ก็ pergi ke ทดลอง ทดลองเล่นสล็อต ทดลองเล่นสล็อต
โอ้ จริงว่ะ เนี่ย โอ้ย นอกแต่ว่าไม่รู้หมอแกบุ โอ้ย
รวยเลยเว้ย แม่งรวยว่ะ
เอาพระ ไปไหนอะพระ
นี่ว่าจะไปกดเงินซะหน่อย พอดีช่วงนี้รวยเกิน เงินเหลือ
ทำไมเงินเยอะขนาดนั้นอะพระ
พระแค่ลงทุน 1,000 กว่าบาท ได้ตั้งหลายหมื่น
พระเล่นการพนันใช่ไหม ช่วงแรกๆ มันดีนะ แต่ถ้าช่วงหลังๆ เนี่ยมันไม่ดีนะพระ
มึงอย่าเสือก
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
น้อง ไปที่ตู้ ATM หน่อย พอดีพระจะกดเงินนิดหน่อย
ได้ครับ
อ้าว น้องสาวไปไหนนี่ มีเงินใช้ยัง เดี๋ยวพี่ให้เงินไปช้อปปิ้งไปซื้อนะ เรียบร้อย ลองดูว่าเงินเข้าไหม
เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้วค่ะพี่
ครับ
ฮัลโหล
นี่พระเองนะ จำเราได้ไหมตอนที่เรียนประถมด้วยกัน
อ๋อ พระเองเหรอ ว่าไง
พอดีว่าช่วงนี้ที่บ้านพระเดือดร้อนเรื่องเงิน แม่ก็ป่วย ว่าจะยืมเงินแบงค์สักหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
สัก 10,000 ได้ไหม เดี๋ยวเดือนหน้าเราคืนให้เลย
โอเค ได้
ขอบคุณครับ
พระเป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ดีเลย เล่นเท่าไหร่ก็มีแต่เสีย
อ้าวเหรอ
อัน พระขอทุนสักนิดได้ไหม
มีคนโทรมาพระ เดี๋ยวมานะ
พ่อครับ แม่ครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
พระลูก กลับตัวกลับใจได้แล้วนะ อย่ายุ่งกับการพนันอีก
สวัสดีครับ
ครับ
ตำรวจครับ ผมจะมามอบตัวครับ
มามอบตัวเรื่องอะไรครับ
ผมเล่นการพนันออนไลน์ครับ แล้วก็ยืมเงินเพื่อนโดยไม่คืนวันกำหนดครับ
ไหนแสดงบัตรมาหน่อย จ้า เจ๊จ้า
ขอโทษหน่อยครับ ได้ ได้ เรื่องของการพนันออนไลน์เนี่ย มีความผิด พ.ร.บ. พุทธศักราช 2478 จนถึงปัจจุบัน มาตรา 12 จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และโทษของการยืมเงินแล้วไม่คืนตามกำหนดไม่มีโทษทางอาญา แต่เป็นโทษทางแพ่ง แต่ในกรณีนี้ถือว่าไม่ต้องรับโทษ เพราะเป็นกรณีตักเตือนนะครับ
ครับ
Whoa. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around, going around every party in LA. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect?
อย่าบวกพวกของการพนัน
But you're not coming home with me tonight.
ได้ครับ
เป็นนักแสดงเนี่ย
Attention, you don't want my heart.
มึงอย่าเสือก
Just hate the
โอ้ยอย่างเงี้ยลองดูนะ
attention.
นมน้ำไม่เอาดิ
For you. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you.